สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านอยู่กับผมจ๊อช ฟันธงนะครับซึ่งฟุตบอลในค่ำคืนวันเสาร์นี้แน่นอนครับฟุตบอลเยอะเช่นเดิมนะครับวันนี้ครับผมก็คัดลีกใหญ่ๆทีมดังมาทั้งนั้นเลยนะครับ7คู่ในวันนี้นะครับก็จะมีศึกบุนเดสลีก้าก็จะเป็นคิวของทีมพวกที่ลุ้นพื้นที่ไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นไลป์ซิกดอร์ทมุนด์บาเยิร์น มิวนิคกับแฟร้งค์เฟิร์ตนะครับแล้วก็ลาลีก้าสเปน1คู่นะครับจะเป็นแอตมาดริดวันนี้จะเจอกับแอตเลติกบิลเบานะครับและพรีเมียร์ลีกวันนี้ผมคัดมาอยู่4คู่นะครับก็เป็นคู่ที่น่าสนใจทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลจะไปเยือนเวสต์แฮมนิวคาสเซิลครับจะรอเจอกับเชฟฟิลด์แต่นะฮะแมนยูจะเปิดบ้านรอเจอกับเบิร์นลี่ย์แล้วก็คู่ไฮไลท์พรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันนี้ก็จะเป็นเชลซีนะครับจะไปเยือนถิ่นวิลล่าพาร์คจะไปเจอกับสิงห์ผงาดแอสตัน วิลล่านะครับแน่นอนทั้ง7คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็จะเป็นคู่ระหว่างขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของทัพหงแดงลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามลอนดอนสเตเดียมจะเตะกันในเวลา 6:30 นในช่วงเย็นนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันก่อนนะครับเวสต์แฮมรั้งอันดับที่8แข่งไปแล้ว34นัดนะฮะมีอยู่48คะแนนส่วนฝั่งลิเวอร์พูลรั้งอันดับที่3แข่งไปแล้ว34นัดมีอยู่74คะแนนนะครับซึ่งสถานการณ์ของทั้ง2ทีมนะฝั่งเวสต์แฮมนะครับก็แทบไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับเวสต์แฮมก็มาเตะมาเล่นเพื่อให้ครบตามโปรแกรมตามพรีเมียร์ลีกเท่านั้นเองนะส่วนสถานการณ์ของฝั่งลิเวอร์พูลนะครับทัพหงแดงก็ยังอยู่ในแคนดิเดตลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่นะอีก4นัดสุดท้ายของลิเวอร์พูลนี่เนี่ยยังคงมีหวังยังคงมีลุ้นอยู่แล้วก็ลิเวอร์พูลต้องลุ้นให้ทั้งแมนซิตี้กับอาร์เซนอลพลาดกันด้วยลิเวอร์พูลมีอยู่74คะแนนนะมีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลที่แข่งเท่ากันอยู่ที่3คะแนนด้วยกันฉะนั้นครับลิเวอร์พูลก็ยังคงมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะผลงานที่เกิดจากการ5นัดสุดของทั้ง2ทีมนะครับก็เป็นฝั่งลิเวอร์พูลผูกขาดเก็บชัยชนะเหนือฝั่งเวสต์แฮมได้อย่างสม่ำเสมอใช้คำนี้เลยทีเดียวนะเนื่องจาก5นัดหลังสุดเนี่ยลิเวอร์พูลเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ทั้งหมด5เกมรวดเลยนะครับซึ่งคู่นี้ก็ถือว่าเป็นงูเหลือมกับเชือกกล้วยดีๆนี่เองนะครับและผลงานที่ผ่านมา5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเวสต์แฮมเก็บชัยชนะไปได้1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป3เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เวสต์แฮมแพ้ยับให้กับคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์5-2 ส่วนการทำเงินครับเวสต์แฮมทำเงินได้2เกมแล้วก็มีพาลบไป3เกมเทียบกับฝั่งลิเวอร์พูลที่ผลงาน5นัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะมา2แล้วก็แพ้ไป3เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้กับเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ไปด้วยสกอร์2-0 ซึ่งการทำเงินของทัพหงแดงลิเวอร์พูลเองก็ทำเงินได้1เกมแล้วก็มีพาลบไป4เกมนะครับส่วนความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเวสต์แฮมนะครับก็ภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยส์วันนี้เวสต์แฮมจะมีในงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่เดียวก็จะเป็นจอร์จเออร์ตี้3รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะมีจอร์ดโบเว่นมาปลุปานอตแล้วก็นาเจฟวาเกตนะครับส่วนฝั่งลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจเกนคอปวันนี้ลิเวอร์พูลก็มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่4รายนะฮะก็จะมีโจเอลมอนติป ติอาโก้คันตาร่าคอนเนอร์แบดลี่แล้วก็ดิเอโกโชตา หนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นโคดี้กักโปนะครับซึ่งจาก line up ที่คาดการณ์ของทั้ง 2 ทีมฝั่งเวสต์แฮมคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีเคิร์ตซูมาจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นโทมัสซูเชกนะฮะจะเล่นคู่กับเอดสันอันวาเลสนะครับโดยที่3ในลูกวันนี้ก็คาดว่าจะใช้จอร์ลโบเว่นถ้าในรายของโบเว่นนะเช็คความฟิตผ่านก็น่าจะมีชื่อลงเล่นตัวจริงนะครับแล้วก็ลูคัสปาเกต้าแล้วก็ริมเส้นอีกตัวก็จะเป็นโมเมดคูดุสหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างมิเกลอันโตนิโอจะลงหน้าตาข่ายแนวนี้ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 เช่นเดิมนะครับแนวรับวันนี้ก็จะมีเวอร์จิลฟันไดจะคุมบัญชาการในเกมรับตัวกลาง 3 คนก็จะมีอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์วอตารุเอนโดแล้วก็โดมินิกโซบอตไล3ในลูกวันนี้ก็จะมีลุยดิอาสดาวินนูนเยสแล้วก็โมเมดซาร่านะครับซึ่งเดี๋ยวราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งลิเวอร์พูลต่อที่ราคา 1 ลูกก่อนที่ราคาบางสำนักลิเวอร์พูลจะไหลไปต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับราคาณตอนนี้นะฮะอยู่ที่ฝั่งลิเวอร์พูลต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งถ้าเราไปลองฝั่งเวสต์แฮมราคาน้ำเจอที่ 1.79 ถ้าเราไปต่อฝั่งลิเวอร์พูลราคาน้ำเจอที่ 2.13 นะครับก็ทั้ง 2 ทีมนะ rate ที่เปิดมาผมมองว่าไม่แปลกนะเนื่องจากณชั่วโมงนี้ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลเองครับผลงานจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่แต่ว่าเป็นเวสต์แฮมนี่แหละฮะผลงานค่อนข้างจะย่ำแย่สุดนะฮะเวสต์แฮมไม่ชนะใครมาแล้ว4เกมติดต่อกันแล้วก็เป็นการแพ้ถึง3เกมจาก5นัดหลังสุดด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับลิเวอร์คูเซ่นแพ้กับฟูลแลมแล้วก็ล่าสุดไปแพ้กับพาเลซนะครับส่วนฝั่งลิเวอร์พูลก็ต้องยอมรับด้วยว่าณชั่วโมงนี้ทั้งผลงานของลิเวอร์พูลก็ไม่ค่อยเป็นใจนะบวกกับความมั่นใจของลิเวอร์พูลก็หดหายไปเยอะต้องยอมรับว่าเกมรุกของลิเวอร์พูลก็ยังคงมีจุดเด่นอยู่แต่ว่าการจบสกอร์ของลิเวอร์พูลณชั่วโมงนี้นี่แหละฮะถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยโดยเฉพาะในรายของดาร์วินนูนเยสที่ช่วงหลังนี้ก็มักจะปล่อยไก่ให้เห็นอยู่เสมอส่วนตัวผมก็ยังมองว่าด้วยเกมรุกของลิเวอร์พูลชุดนี้นะยังคงดูเหนือกว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดบวกกับคู่นี้เจอกันทีไรก็ยังคงเป็นงูเหลือมกับเชือกกล้วยยังคงเป็นบอลแพ้ทางจริงๆนะครับผมอ่านว่าเกมนี้เนี่ยทัพหงแดงลิเวอร์พูลจะบุกมาเอาชนะเวสต์แฮมไปได้เนื่องจากเวสต์แฮมเองก็ฟอร์มเป๋ไม่แพ้กันถ้าว่าด้วยเกมรับนะฮะลิเวอร์พูลเกมรับดูดีกว่าซึ่งเกมรับของเวสต์แฮมเองก็ค่อนข้างจะมีจุดอ่อนค่อนข้างจะรั่วเยอะจากกำแพงที่ตั้งไว้ในวันนี้เป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งบวกกับแรงจูงใจของทั้ง2ทีมอย่างที่ทราบนะครับเวสต์แฮมก็แทบจะไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วส่วนลิเวอร์พูลนะยังคงมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่อย่างที่บอกครับถึงแม้ลิเวอร์พูลจะฟอร์มไม่ดีแต่เวสต์แฮมฟอร์มย่ำแย่กว่าเยอะบวกกับคู่นี้เจอกันที่ไรจะเป็นลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้อย่างสม่ำเสมอซึ่งเกมนี้ผมมองว่าจะเป็นลิเวอร์พูลนะฮะจะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้แต่จากกำแพงที่ตั้งไว้เป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมถ้าเวสต์แฮมจะแพ้ในเกมวันนี้ครับผมมองว่าวันนี้เวสต์แฮมจะแพ้ไม่ขาดฟันธง เรามากันที่คู่ที่2ครับมากันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างกระทิงแดง RB ไลป์ซิกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเรดบูลอารีนาจะเตะกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับเรามาดู rate ราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่าง RB ไลป์ซิกต่อที่ราคาครึ่งกับลูกส่วนตัวผมว่าจากราคาที่เปิดมานี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะแรงนะเนื่องจากทั้ง2ทีมมีผลงานช่วงหลังถือว่าค่อนข้างจะดูดีราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ไลป์ซิกต่อที่ราคาครึ่งกับลูกถ้าเราไปต่อฝั่งไลป์ซิกราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.87 ถ้าเราไปลองฝั่งดอร์ทมุนด์นะฮะราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.04 นะครับก็คู่นี้อย่างที่บอกครับผลงานที่ผ่านมาทั้ง 2 ทีมก็ถือว่ายังคงต้องแย่งพื้นที่กันไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับไลป์ซิกอยู่อันดับที่ 4 มีอยู่ 59 คะแนนจากการลงเล่นไป 30 นัดนะฮะเทียบกับฝั่งดอร์ทมุนด์ที่อยู่อันดับที่ 5 มีอยู่ 51 คะแนนจากการลงเล่นไป 30 นัดนะฮะดอร์ทมุนด์มีคะแนนน้อยกว่าไลป์ซิกอยู่ที่ 2 คะแนนด้วยกันถ้าเกมนี้นะดอร์ทมุนด์เก็บชัยชนะเหนือไลป์ซิกได้ดอร์ทมุนด์จะแซงไลป์ซิกขึ้นไปเป็นอันดับ 4 แทนนะครับซึ่งจากภาพรวมนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าไม่ว่าจะเป็นสตุตการ์ดไลป์ซิกแล้วก็ดอร์ทมุนด์เนี่ยยังคงต้องขับเคี่ยวแย่งพื้นที่ไปเล่นฟุตบอลยุโรปกันอยู่นะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับไลป์ซิกเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัด แล้วก็เป็นดอร์ทมุนด์เก็บชัยชนะไปได้1นัดก็ไม่น่าเชื่อนะสถิติจาก head to head เนี่ยเป็นไลป์ซิกผูกขาดเก็บชัยชนะเหนือดอร์ทมุนด์ได้อย่างสม่ำเสมอเลยทีเดียวนะครับโดยที่เกมล่าสุดเจอกันก็เป็นเกมที่ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านแพ้กับไลป์ซิกไปด้วยสกอร์ 3-2 เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการไลป์ซิกเก็บชัยชนะไปได้ 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่ในรอบ5เกมของซูนี้ไลป์ซิกไม่เคยแพ้ใครนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมไลป์ซิกบุกไปเอาชนะไฮเดนไฮม์มาได้ด้วยสกอร์2-1 ส่วนการทำเงินครับไลป์ซิกทำเงินไปที่ 3 เกมแล้วก็มีพาลบไป 2 เกมเทียบกับฝั่งดอร์ทมุนด์ที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดดอร์ทมุนด์ชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ดอร์ทมุนด์ครับเปิดบ้านเสมอกับเลเวอร์คูเซ่นไปด้วยสกอร์1-1 ส่วนการทำเงินนะครับดอร์ทมุนด์ทำเงินไปที่ 2 เกมยกไป 1 เกมแล้วก็ผ่านลบไป 2 เกมนะครับซึ่งจาก line up ที่คาดการณ์ในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้าน RB ไลป์ซิกวันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-4-2 แนวรับก็จะมีวิลลี่ออบานจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะมีอามาดูไฮดาร่าจะเล่นคู่กับซาเวียซาลาเกอร์โดยที่คู่หน้าวันนี้ก็จะมีอิโคมาโลอิสเอเบนดาจะเล่นหน้าคู่กับเบนจามินเซสโกนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนดอร์ทมุนด์วันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับก็จะมีแมตต์ฮัมเมลจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นมาเซลเซบิเซอร์จะเล่นกลางคู่กับซาลิออสคานโดยที่3ในลูกวันนี้ก็จะมีคาริมอเดเยมี่จูเลนบันแล้วก็เจดอนซันโชหน้าเป้าวันนี้จะวางศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างนิคลาสฟูคุกจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับถ้าเทียบจาก line up ก็ถือว่าทั้ง 2 ทีมนี้เนี่ยจัดผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มลงเล่นกันวันนี้เนื่องจากทั้ง 2 ทีมต้องการแต้มนี้กันเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเจ้าบ้านอย่างไลป์ซิกที่ผลงานที่ผ่านมานะครับไลป์ซิกผลงานดูดีไม่เบาเลยนะถึงแม้ว่าดอร์ทมุนด์ก็ถือว่ามีผลงานที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเหมือนกันแต่ว่าเทียบกันแล้วเนี่ยฝั่งไลป์ซิกผลงานดูนิ่งกว่าเยอะเลยบวกกับ head to head ก็เป็นไลป์ซิกนะเก็บชัยชนะเหนือดอร์ทมุนด์ได้ 2 เกมหลังสุดติดต่อกันเลยนะครับฉะนั้นจากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมาผมมองว่าวันนี้ไลป์ซิกน่าสนใจมากกว่าเนื่องจากฤดูกาลนี้ไลป์ซิกหวังผลได้จากการที่เล่นในบ้านนะครับถึงแม้ว่าดอร์ทมุนด์ก็เป็นทีมแกร่งอีกหนึ่งทีมซึ่งจากการที่ตั้งไว้วันนี้เป็นไลป์ซิกต่อที่ราคาครึ่งกบลูกราคาก็ค่อนข้างจะแรงเอาเรื่องซึ่งถ้า rate กล้าเปิดมาขนาดนี้เกมนี้ผมอ่านว่าไลป์ซิกจะเปิดบ้านเก็บชัยชนะไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ RB ไลป์ซิกไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็มฟันธง เรามากันที่คู่ที่3นะครับยังอยู่กันที่ศึกบุนเดสลีก้าเยอรมันก็จะเป็นคู่ระหว่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินซีแดงดำ ไอน์ทรัคแฟร้งค์เฟิร์ตนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามอาริอันส์อารีนาจะเตะกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันก่อนเลยนะครับจาก line up ที่คาดการณ์ในวันนี้ครับฝั่งบาเยิร์นคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับวันนี้ก็จะมีมัตไทโดริกจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะมีเลออนโกเรสกาจะเล่นกลางคู่กับอเล็กซานเดอร์พาฟโลวิชโดยที่3ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นมาทิสทิลเจ้ามามุสเซล่าและก็โทมัสมูลเลอร์หน้าเป้าวันนี้ก็จะวางศูนย์หน้าฟอร์มร้อนแรงอย่างแฮร์รี่เคนจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับอาร์แท็กแฟร้งค์เฟิร์ตคาดว่าน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับแนวรับก็จะมีโรบินคอกจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้คาดว่าจะใช้มาริโอกาเซ่จะเล่นคู่กับฟิลิปแม็กโดยที่เพลย์เมเกอร์2ตัวก็จะมีโอมามามุสจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับแองกาคอนอฟนะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางฮูโก้เอกิเตเก้จะลงล่าตาข่ายในวันนี้ซึ่งราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นต่อที่ราคาลูกครึ่งครบ2นะบางสำนักก็เป็นบาเยิร์นนะครับต่อที่ราคา 2 ลูกก่อนที่บางสำนักเนี่ยราคาจะไหลลงมาที่บาเยิร์นต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งบางสำนักก็ไหลมาที่บาเยิร์นต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับคู่นี้ก็ราคาค่อนข้างจะสวิงพอสมควรนะราคาหน้าตอนนี้ก็ไหลมาที่บาเยิร์นต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งบาเยิร์นราคาน้ำเจอที่ 1.87 นะฮะถ้าเราไปลองฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตราคาน้ำเจอที่ 2.04 ก็คู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงบาเยิร์นเองก็สถานการณ์ณตอนนี้ยังคงลุ้นพื้นที่ไปเล่นฟุตบอลยุโรปซึ่งบาเยิร์นมีอยู่ 66 คะแนนจากการลงเล่นไป 30 นัดเทียบกับฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตที่อยู่อันดับที่ 6 เล่นไป 30 นัดมีอยู่ 45 คะแนนนะครับดูสถานการณ์ของบาเยิร์นนะบาเยิร์นเองก็คะแนนยังไม่ขาดจากอันดับที่ 3 อย่างสตุ๊ตการ์ดที่คืนนี้ครับสตุ๊ตการ์ดจะเจอกับเลเวอร์คูเซ่นที่คว้าแชมป์ลีกไปแล้วฉะนั้นครับบาเยิร์นเองก็จะประมาทสตุ๊ตการ์ดไม่ได้นะเนื่องจากสตุ๊ตการ์ดก็ยังคงมีโอกาสแซงบาเยิร์นขึ้นไปเป็นอันดับที่ 2 อยู่บวกกับ head to head คู่นี้ครับก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันจาก 5 นัดหลังสุดในทุกรายการบาเยิร์นชนะไปได้ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดนะครับก็ไม่น่าเชื่อนะก็เป็นเกมที่บาเยิร์นนะครับบุกไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็แพ้แฟรงก์เฟิร์ตแบบยับยับมา 5-1 เลยนะซึ่งเกมนี้ก็เตะเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาบาเยิร์นมิวนิกช่วงหลังเริ่มกลับคืนฟอร์มเก่งนะ 5 นัดหลังสุดบาเยิร์นชนะมา 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาเยิร์นนะบุกไปเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินมาได้ด้วยสกอร์ 5-1 ส่วนการทำเงินครับบาเยิร์นทำเงินได้ 3 เกมยกไป 1 เกมแล้วก็พาลบไป 1 เกมเทียบกับฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดแฟรงก์เฟิร์ตชนะไป 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านเอาชนะเอาส์บวกไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 ส่วนการทำเงินครับแฟรงก์เฟิร์ตทำเงินได้ 1 เกมแล้วก็มีพาลบไป 4 เกมนะครับเทียบกันจากผลงานที่ผ่านมาถือว่าบาเยิร์นมิวนิกฟอร์มค่อนข้างจะเข้าที่เข้าทางละหลังจากที่ 4 เกมหลังสุดบาเยิร์นไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ 3 เกมหลังสุดบาเยิร์นชนะมา 3 เกมติดต่อกันไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะ FC โคโลนไป 2-0 เอาชนะอาร์เซนอลไป 1-0 แล้วก็เอาชนะยูเนเต็ดไป 5-1 นะครับซึ่งจากราคาที่มันไหลลงที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้นะผมมองว่าวันนี้ยังไงซะ จากราคาที่ค่อนข้างจะสวิงจะเป็นบาเยิร์นนี่แหละจะเปิดบ้านเอาชนะแฟร้งค์เฟิร์ตไปได้อย่างไม่ยากเนื่องจากบาเยิร์นเองก็ยังคงต้องลุ้นทุกนัดเพื่อที่จะรักษาอันดับที่ 2 ไว้ให้ได้นะครับโดยที่จะมีสตุ๊ตการ์ดเนี่ยไล่จี้บาเยิร์นมาฉะนั้นจากราคาที่เปิดมาณตอนนี้นะราคาไหลลงมาที่บาเยิร์นต่อที่ราคาลูกครึ่งเกมนี้ผมมองว่าบาเยิร์นจะเอาชนะแฟร้งค์เฟิร์ตได้และจะเป็นบาเยิร์นจะยิงเกิน rate ราคาที่ต่อรองคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เซอร์ตาบาเยิร์นมิวนิกไปรอลุ้นเม็ดที่ 2 ฟันธง เรามากันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นคู่ระหว่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับเรามาดู rate ราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งนิวคาสเซิลต่อที่ราคาลูกครึ่งครบ2ก่อนที่บางสำนักจะเป็นนิวคาสเซิลต่อที่ราคา 2 ลูกนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคายังอยู่ที่นิวคาสเซิลต่อที่ราคาลูกครึ่งครบ2ถ้าเราไปต่อฝั่งนิวคาสเซิลราคาน้ำอยู่ที่ 1.79 ถ้าเราไปลองฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดราคาน้ำอยู่ที่ 2.13 นะครับก็ดูแล้วเนี่ยคู่นี้มีแนวโน้มเหมือนกันนะที่ราคาจะไหลไปที่นิวคาสเซิลต่อที่ราคา 2 ลูกนะครับถ้าเทียบกันในแง่ของราคาผมมองว่าราคาแรงขนาดนี้ก็ไม่แปลกเนื่องจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่นะซึ่งถ้าเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนนะครับนิวคาสเซิลรั้งอันดับที่ 7 แข่งไปแล้ว 33 นัดมีอยู่ 50 คะแนนนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 20 รั้งบ๊วยอยู่ของตารางแข่งไปแล้ว 34 นัดมีอยู่ 20 คะแนนนะครับซึ่งสถานการณ์ของทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าแตกต่างกันพอสมควรนะครับและยิ่งถ้าเรามาส่อง head to head จะเห็นชัดเลยว่าคู่นี้เจอกันทีไรก็จะเป็นนิวคาสเซิลทำผลงานได้ดีกว่าจาก 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับนิวคาสเซิลชนะไปได้ 4 นัดแล้วก็เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ 1 นัดซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับนิวคาสเซิลไปด้วยสกอร์8-0นะครับส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาทั้ง 2 ทีมก็ฟอร์มแตกต่างกันพอสมควรนิวคาสเซิลชนะมา 3 เสมอ 1แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นิวคาสเซิลแพ้กับคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์2-0ส่วนการทำเงินครับนิวคาสเซิลทำเงินได้ 3 เกมแล้วก็มีพาลบไป 2 เกมเทียบกับฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในรอบ 5 เกมนี้เนี่ยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในรอบ 5 เกมนี้เนี่ยไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้กับแมนยูไปที่4-2ส่วนการทำเงินเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทำเงินได้ 2 เกมแล้วก็มีพาลบไป 3 เกมนะครับเทียบจากฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาจะเห็นได้ชัดเลยว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฟอร์มย่ำแย่สุดนะฮะ5 เกมก็ไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยแล้วก็เป็นการแพ้ไปถึง 3 เกมติดต่อกันไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดแพ้กับเบิร์นลี่แล้วก็แพ้กับแมนยูในเกมล่าสุดนะฮะถ้าเรามาส่องเกมเยือนของฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับจะเห็นได้ชัดว่า 10 เกมหลังสุดในเกมเยือนของฝั่งเชฟยูเนี่ยไม่เคยเอาชนะใครได้เลยแล้วก็มีเสมอไป 3 เกมแล้วก็แพ้ไปถึง 7 เกมนับจาก 10 เกมหลังสุดทางฝั่งทีมเยือนนะครับซึ่งความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีฟาเบนแชร์คุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนก็จะมีเอเลสแอนเดอร์สันบูโน่กิมาไลส์แล้วก็ชอนลองสตาฟ3แนวรุกวันนี้ก็จะมีฮาวิบานอเล็กซานเดอร์เอซักแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดวันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ 3-5-2 แนวรับวันนี้ก็จะมีอาเนลอาเมดฮอสซิสจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมีวินิซุสซูซ่าโอลิเวอร์อาร์บัสเตอร์แล้วก็กูสตาโวฮาเมอร์โดยที่คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นคาร์มอนอาร์เชอร์จะเล่นหน้าคู่กับเบนเบรตันดีแอสนะครับจาก line up เนี่ยฝั่งนิวคาสเซิลถึงแม้ว่าขุมกำลังตัวหลักเจ็บค่อนข้างเยอะแต่ฝั่งทีมเยือนก็ตัวเจ็บเยอะไม่แพ้กันนะครับผมมองว่าด้วยศักยภาพทีมเนี่ยนิวคาสเซิลดูเหนือกว่าเยอะพอสมควรบวกกับ head to head อย่างที่บอกนะครับคู่นี้เจอกันทีไรก็จะเป็นนิวคาสเซิลเก็บชัยชนะเหนือฝั่งเชฟฟิลด์ได้อย่างสม่ำเสมอจากกำแพงที่ตั้งไว้ตอนนี้เป็นฝั่งนิวคาสเซิลต่อที่ราคาลูกครึ่งกับ2ก็ถ้ายึดจากราคานี้นะส่วนตัวผมขอเลือกต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลคาดว่าวันนี้นิวคาสเซิลจะเก็บบ้านเก็บชัยชนะไปได้ถึงแม้ว่าเกมที่แล้วนิวคาสเซิลก็จะมีสะดุดไปบ้างแต่เกมนี้นิวคาสเซิลมาเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับถึงแม้ว่าเกมที่แล้วเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเล่นดีกับแมนยูนะแต่อย่างที่บอกครับแมนยูเนี่ยสูสีกับทุกทีมจะแตกต่างจากนิวคาสเซิลที่นิวคาสเซิลมักจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีฟอร์มการเล่นในบ้านมักจะแข็งแกร่งด้วยคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลถ้าเราเลือกเชียร์นิวคาสเซิลในวันนี้ผมมองว่าเราก็จะได้ลุ้น2อย่างนะครับไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็มฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 5 นะครับ มากันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่นะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันก่อนนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแมนยูครับตอนนี้นะแมนยูรั้งอันดับที่ 6 แข่งไปแล้ว 33 นัดมีอยู่ 53 คะแนน ส่วนฝั่งเบิร์นลี่รั้งอันดับที่ 19 แข่งไปแล้ว 34 นัดมีอยู่ 23 คะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการ คู่นี้ก็ดูเหมือนว่าบอลแพ้ทางอีก 1 คู่นะครับเนื่องจากแมนยูเจอกับเบิร์นลี่เนี่ยแมนยูก็มักจะเก็บชัยชนะเหนือเบิร์นลี่ได้อย่างสม่ำเสมอเช่นเดียวกันนะครับโดยที่แมนยูครับเอาชนะไปได้ 4 เกมนะฮะแล้วก็เสมอกันไป 1 เกมในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้เนี่ยฝั่งเบิร์นลี่ไม่เคยเอาชนะแมนยูได้เลยซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับก็เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะเป็นเบิร์นลี่เปิดบ้านแพ้กับแมนยูไปด้วยสกอร์1-0นะครับส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการก็ต้องยอมรับเลยว่าฟอร์มของทั้ง 2 ทีมไม่ต่างกันเลยนะแล้วก็เป็นฟอร์มที่ไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่ 5 เกมหลังสุดของแมนยูนะครับชนะมา 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนยูเปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ไปได้ด้วยสกอร์4-2 ส่วนการทำเงินนะครับแมนยูทำเงินได้ 2 เกมยกไป 1 เกมแล้วก็พาลบไป 2 เกมเทียบจากฝั่งเบิร์นลี่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเบิร์นลี่ชนะไป 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเช่นเดียวกันเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบิร์นลี่บุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์ไปได้ด้วยสกอร์4-1 ส่วนการทำเงินครับเบอร์ลี่ทำเงินได้ 3 เกมแล้วก็มีพาลบไป 2 เกมนะครับซึ่งความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแมนยูภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากวันนี้แมนยูจะมีรายงานตัวผู้เล่นเจ็บยังคงเยอะเช่นเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นลุคชอ ทาเรลมาเลเซีย อองโตนี่ มาร์ซิยาล วิกตอร์ ลินเดเลิฟ ลิซันโด มาร์ติเนส เมสัน เมาท์ วิลลี่ คัมโบล่า แล้วก็ลาเฟลวาลาน 2 รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะมีจอห์นนี่ เอแวนและก็มาคัต ลัดฟอร์ดนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนเบิร์นลี่ภายใต้การคุมทีมของแวงซองกอบานีเบิร์นลี่ก็จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 5 รายนะก็จะมีอาร์ลแรมซี่นาธานเลดมอน ลูก้า เคเรโช อามิน ออดักฮิล แล้วก็จอร์แดนเบเยอร์นะครับ โดยที่วันนี้คาดว่าแมนยูจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับก็จะมีแฮร์รี่แม็กควายจะคุมบัญชาการในเกมรับโดยที่จะมีกาเซมิโร่เนี่ยวันนี้ก็ยังคงรับบทเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟอีก1เกมนะครับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะมีคอบบี้ไมนูจะเล่นคู่กับสกอตแม็กโทมิเน่โดยที่3ในลูกวันนี้คาดว่าจะใช้แอนโทนีบรูโน่เฟร์นันเดสแล้วก็อเลฮันโดกานาโชหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางลาสมุทฮอยลุนจะลงลาดตาข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนเบิร์นลี่ย์คาดว่าจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับแนวรับวันนี้ก็จะมีดาร่าโอเชจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะมีจอร์จคัลเลนจะเล่นคู่กับซันเดอร์เบิร์กโดยที่คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะใช้ลิวฟอเตอร์นะฮะจะเล่นหน้าคู่กับวิกซองโอเดแบร์นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งแมนยูเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาณตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่แมนยูต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะถ้าเราไปต่อฝั่งแมนยูราคาน้ำเจอที่ 2.08 ถ้าเราไปลองฝั่งเบิร์นลี่ย์นะฮะราคาน้ำเจอที่ 1.83 นะครับก็คู่นี้ถ้าเทียบจากผลงานที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่าทั้ง2ทีมผลงานก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกันในแง่ของฟอร์มการเล่นนะครับแมนยูเนี่ยฟอร์มก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักนะครับอย่างในเกมที่แล้วที่เก็บชัยชนะมาได้เนี่ยแมนยูก็อาศัยความสามารถเฉพาะตัวหรือว่าในเกมที่แล้วแมนยูดูดีกว่าเชฟฟิลด์เพียงเท่านั้นเองนะครับส่วนฝั่งเบิร์นลี่ย์เกมที่แล้วก็ถือว่าเอาชนะเชฟยูไปได้เหมือนกันนะชนะได้ด้วยสกอร์ 4-1 เบิร์นลี่ย์ก็ยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องลุ้นหนีตกชั้นกันต่อไปนะครับณตอนนี้เบิร์นลี่ย์มีอยู่ 23 คะแนนเพียงเท่านั้นเองแต่เบิร์นลี่ย์เองก็ยังมีโอกาสอยู่รอดจึงเหลือการแข่งขันอีก 4 นัดต่างจากแมนยูนะครับที่สถานการณ์ก็ยังคงลุ้นอันดับที่ 5 กับสเปอร์นะโดยที่มีนิวคาสเซิลจี้ตูดมานั่นหมายความว่าทั้ง 2 ทีมต้องการ 3 แต้มต้องการแต้มในเกมนี้เป็นอย่างมากซึ่งผมมองว่าเกมนี้นะถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยฝั่งแมนยูก็ยังคงดูเหนือกว่าบวกกับแมนยูได้เล่นในบ้านเทียบกันแล้วผมมองว่าวันนี้แมนยูน่าสนใจมากกว่าฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดซึ่งจากกำแพงที่ตั้งไว้วันนี้ครับเป็นแมนยูต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งถ้ามองถึงรูปเกมผมมองว่าเกมนี้ก็ต้องลุ้นกันเหนื่อยหน่อยแต่ผมมองว่าวันนี้ยังไงซะแมนยูก็จะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง เรามากันที่คู่ที่6ครับพรีเมียร์ลีกคู่ดึกสุดในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามวิลล่าพาร์คจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูสถิติ Head to Head คู่นี้กันก่อนเลยนะครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่เคยเจอกันนะครับก็เป็นฝั่งวิลล่านะทำผลงานดีกว่าโดยที่แอสตันวิลล่าเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอกัน 1 นัด แล้วก็เป็นเชลซีนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัด โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมาเป็นเชลซีนะเอาชนะวิลล่าไปได้ด้วยสกอร์3-1นะครับส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการแอสตันวิลล่าเก็บชัยชนะไปได้ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไปได้ด้วยสกอร์3-1 ส่วนการทำเงินนะครับวิลล่าทำเงินได้ 3 เกมแล้วก็มีพาลบไป 2 เกมเทียบจากฝั่งเชลซีนะฮะฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเชลซีชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เชลซีแพ้ยับให้กับอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์5-0 ส่วนการทำเงินครับเชลซีทำเงินได้ 2 เกมยกไป 1 เกมแล้วก็พาลบไป 2 เกมนะครับซึ่งในราคาคนนี้ที่เปิดมานะครับก็ดูเหมือนว่าแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นราคาเสมอแล้วก็บางสำนักก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าต่อที่ราคาปปก่อนที่ทุกๆสำนักราคาจะไหลมาตรงกันนะไหลมาที่แอสตันวิลล่าต่อที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้ราคามาอยู่ที่แอสตันวิลล่าต่อที่ราคาปปนะฮะถ้าเราไปต่อฝั่งวิลล่าราคาน้ำเจอที่ 1.88 ถ้าเราไปลองฝั่งเชลซีราคาน้ำเจอที่ 2.03 ก็คู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานที่ผ่านมาถือว่าแตกต่างกันพอสมควรนะแอสตันวิลล่ารั้งอันดับที่ 4แอสตันวิลล่าก็ยังคงต้องรักษาอันดับที่ 4 ไว้ให้ได้นะครับเนื่องจากวิลล่าเนี่ยถ้าจบอันดับ 4 ก็จะได้ไปเล่นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งสถานการณ์ของวิลล่าก็แข่งไปแล้ว 34 นัดมีอยู่ 66 คะแนนนะครับเทียบกับฝั่งเชลซีที่อยู่อันดับที่ 9 แข่งไปแล้ว 32 นัดมีอยู่เพียงแค่ 47 คะแนนเพียงเท่านั้นวิลล่านะครับก็มีโอกาสนะที่ฝั่งสเปอร์จะแซงวิลล่าได้เนื่องจากสเปอร์แข่งน้อยกว่าวิลล่าอยู่ 2 นัดฉะนั้นครับทุกเกมของวิลล่าก็ยังคงมีความหมายอยู่บวกกับความพร้อมในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านวิลล่าคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-4-1-1 นะครับแนวรับวันนี้ก็จะมีปาอูตอเลสจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะมีลักลาสลุยจะเล่นกลางคู่กับจอห์นแม็กกินโดยที่เพเปเกอร์วันนี้คาดว่าจะเป็นยูริเตเดมองนะครับแล้วก็หน้าเป้าจะวางศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างโอลิวัตกินจะลงล่าตาข่ายแนวนี้ส่วนฝั่งเชลซีคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับวันนี้ก็จะมีเตียโกซิลวาจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางครับก็จะมีคอนเนอร์กาลาเกอร์จะเล่นคู่กับมาเซตคาเซโดโดยที่3ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นลาฮิมเซอร์ลิงโคพาเมอร์แล้วก็โนนี่มาดูเอเก้หน้าเป้าวันนี้ก็จะวางศูนย์หน้าอย่างนิโคลัสแจ็คสันจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับซึ่งคู่นี้ครับก็อย่างที่ทราบนะครับด้วยฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมค่อนข้างจะสวนทางกันนะช่วงหลังวิลล่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีมากๆสวนทางกับฝั่งเชลซีที่ฟอร์มช่วงหลังถือว่าค่อนข้างจะ drop อย่างแรงก็ไม่แปลกนะที่ฟอร์มเชลซีจะ drop เนื่องจาก 2 เกมสุดที่แพ้เนี่ยเชลซีนะครับแพ้กับแมนซิตี้แล้วก็แพ้กับอาร์เซนอลแต่ถ้าเราไปมองถึงวิลล่านะครับวิลล่านะฮะก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะเข้าที่เข้าทางมากกว่านะซึ่งในลีกวิลล่าก็เป็นอีกหนึ่งทีมแข็งเป็นอีกหนึ่งทีมแกร่งเหมือนกันยามที่วิลล่าได้เล่นในบ้านเนี่ยวิลล่าก็มักจะมีผลงานที่ดี 5 นัดหลังสุดในบ้านของวิลล่าไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ชนะไปถึง 4 เกมแล้วก็มีเสมอไป 1 เกมเทียบกับฝั่งเชลซีที่เกมเยือนไม่สู้ดีเลย 5 นัดหลังสุดของเชลซีเกมเยือนนะครับเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ติดต่อกันมา 2 เกมแล้วและเกมนี้เป็นเกมที่เชลซีมาเยือนถิ่นวิลล่าปาร์คผมมองว่าเกมนี้ก็เป็นงานหนักของฝั่งทัพสิงห์บลูซึ่งจากกำแพงที่ตั้งไว้วันนี้เป็นแอสตันวิลล่าต่อที่ราคาปอผมมองว่าวันนี้ยังไงซะด้วยความที่วิลล่าฟอร์มร้อนแรงแล้วก็กำลังมีความมั่นใจมากกว่าบวกกับเชลซีมีปัญหาที่การจบสกอร์มีปัญหาที่ศูนย์หน้าอย่างนิโคลัสแจ็กสันนะครับมักจะตกม้าตายในจังหวะสุดท้ายถึงแม้ว่าเกมนี้ฝั่งเชลซีจะได้โคพาเมอร์กลับมาผมมองว่าก็ยังคงไม่เพียงพอที่จะสู้กับทีมเวิร์กของฝั่งแอสตันวิลล่าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านเฉือนชนะฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 7 นะครับ ปิดท้ายกันที่ศึกลาลีกาสเปนในคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างตราหมีแอตเลติโกมาดริดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบาคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอวันตาเมโทรโปลิตาโนจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันก่อนนะครับ เจ้าบ้านครับแอตมาดริดรั้งอันดับที่ 4 แข่งไปแล้ว 32 นัดมีอยู่ 61 คะแนน ส่วนฝั่งบิลเบาครับรั้งอันดับที่ 5 แข่งไปแล้ว 32 นัดมีอยู่ 58 คะแนนนะครับก็เป็นบิลเบานะ มีคะแนนน้อยกว่าฝั่งแอตมาดริดอยู่ที่ 3 คะแนนด้วยกันนะครับส่วน Head to Head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับแอตมาดริดเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด แล้วก็เป็นบิลเบาเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดนะครับแล้วก็ฟอร์มกันที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการแอตมาดริดเก็บชัยชนะไปได้ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม โดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แอตมาดริดนะฮะแพ้กับอาราเบสไปด้วยสกอร์2-0 ส่วนการทำเงินครับแอตมาดริดทำเงินไป 3 เกม แล้วก็มีพาลบไป 2 เกมนะครับเทียบกับฝั่งบิลเบาที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดบิลเบาชนะไป 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บิลเบานะครับเปิดบ้านเสมอกับกานาดาไปด้วยสกอร์1-1 ส่วนการทำเงินครับบิลเบาทำเงินได้ 1 เกมแล้วก็มีพาลบไป 4 เกมนะครับซึ่งความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีม เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแอตมาดริดวันนี้แอตมาดริดก็จะมาในระบบ 3-5-2 แนวรับก็จะเป็นอักเซลวิกเซลจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนก็จะมีโรดริโกเดอปอลโกเก้และก็ปาโบบาริออสโดยที่คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นแองเคลกอเรียจะเล่นหน้าคู่กับอองตวนกิสมันนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับแอตเลติกบิลเบาคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับวันนี้ก็จะมีเยเล่อันวาเลสจะคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางก็จะใช้เอนิโกลุยส์เดกาลาเลต้าจะเล่นคู่กับเบนยัสปาดอตโดยที่ 3 ในลูกวันนี้ก็จะมีอินิกี้วิลเลียม ออยอันซันเซตแล้วก็นิโก้วิลเลียม หน้าเป้าวันนี้ก็จะวางกอก้ากูรูเซต้าจะลงลาดตะข่ายในวันนี้ ซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างแอตมาดริดต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับ ราคาค่อนข้างจะแข็งนะถ้าเรามาดูราคาณตอนนี้นะครับ ราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่แอตมาดริดต่อที่ราคาครึ่งลูก ถ้าเราไปต่อฝั่งแอตมาดริดราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.04 ถ้าเราไปลองฝั่งบิลเบาราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.87 นะครับ ก็คู่นี้นะเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่สถานการณ์ของทั้ง 2 ทีมก็ไม่ต่างกันนะครับ เป็นทั้ง 2 ทีมนะ แย่งอันดับที่4โดยตรงกันเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกครับด้วยผลงานของทั้ง 2 ทีมนะครับค่อนข้างจะสวนทางกันนะฝั่งแอตมาดริดช่วงหลังก็ถือว่าหลุดฟอร์มเหมือนกันแอตมาดริดครับแพ้มา 2 เกมติดต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับดอร์ทมุนด์ไป 4-2 แล้วก็ในเกมล่าสุดนะฮะแพ้แบบพลิกล็อกให้กับอาราเบสไปด้วยสกอร์2-0 เทียบกับฝั่งบิลเบานะถึงแม้ว่าบิลเบาฟอร์มไม่ได้เปรี้ยงป้างแต่บิลเบาก็มักจะไปออกที่หน้าเสมอโดยที่ 3 เกมหลังสุดของบิลเบาก็เสมอ 3 เกมมาติดต่อกันนะไม่ว่าเป็นการเสมอกับมายอก้าเสมอกับบียาร์เอลแล้วก็เสมอกับกรานาดานะครับฉะนั้นจากราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นฝั่งแอตมาดริดต่อที่ราคาครึ่งลูกด้วยความที่ทั้ง 2 ทีมฟอร์มไม่ได้เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่ผมมองว่ารูปเกมในวันนี้นะจะเป็นทั้ง 2 ทีมน่าจะมาเล่นกันแบบรัดกุมเนื่องจากเกมนี้เป็นการตัดแต้มกันในตัว และฝั่งเจ้าบ้านอย่างแอตมาดริดฟอร์มค่อนข้างจะ drop พอสมควร ฉะนั้นเกมนี้ผมมองไปที่ทีมอย่างแอตเลติกบิลเบาถึงแม้ว่าการที่บิลเบาจะเก็บ 3 แต้มออกไปเป็นที่เรื่องยาก แต่ผมมองว่าวันนี้บิลเบาอย่างน้อยๆนะฮะจะบุกมายันเสมอได้ คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแอตเลติกบิลเบาจะบุกมาแชร์แต้มไปได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 7 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 7 คู่เพื่อนๆมีความคิดอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษนะครับหรือว่าคู่ไหนมันน่ากดสวนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง 7 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบ คู่แรกครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เวสต์แฮมคู่ที่2 RB ไลป์ซิกกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นไลป์ซิกต่อที่ราคาครึ่งควบลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ไลป์ซิกคู่ที่3ครับบาเยิร์นมิวนิคกับไอน์ทรัคแฟร้งค์เฟิร์ตคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบาเยิร์นเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บาเยิร์นคู่ที่4นิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นนิวคาสเซิ่ลต่อที่ราคาลูกครึ่งควบ2คู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่นิวคาสเซิ่ลคู่ที่5ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเบิร์นลี่ย์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นแมนยูต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แมนยูคู่ที่6แอสตันวิลล่ากับเชลซีคู่นี้เรทเปิดมาเป็นวิลล่าต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แอสตันวิลล่าและคู่ที่7แอตเลติโกมาดริดกับแอตเลติกบิลเบาคู่นี้เรทเปิดมาเป็นแอตมาดริดเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่บิลเบาและท้ายที่สุดนี้ผมจ๊อดก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ